ในตำราโบราณระบุ ตัวผู้สืบทอดไว้อย่างชัดเจน การสืบทอดวิชา ธรรมธาตุวิชาโลกุตตรธาตุ จะเป็นสืบทอดตามบุคคลตรงตามตำรา และกาลเวลาที่เดินทางมาถึงจะได้เพียงแค่หนึ่งคน หนึ่งคนในที่นี้ ผู้สืบทอด คนแรกต้อง ให้เวลาผ่านไปชั่วอายุไข ก่อนที่เขาจะ คือก่อนที่เขาจะจากโลกนี้ไปหรือก่อนเขาก่อนที่เขาจะแก่ตัวลงไป เขาจะถ่ายทอดวิชาหนึ่งวิชา ในชีวิตที่สำคัญพร้อมกับตำรา ให้กับ คนยุค ต่อไปคนรุ่นต่อไปที่จะรับสืบทอดก็เรียกว่า นี่คือวิชา โลกุตระพระธรรมเจ้าโลกุตระธาตุ ว่าด้วย ตัวธาตุคาถาวิชา เหนือโลกของพระเหนือโลก ที่สืบทอดมาแบบเกจิอาจารย์ตั้งแต่ จะว่าไปก็ ถ้าตัวอย่างคือ พระพุทธเจ้ามอบบาตรจีวรให้กับพระมหากัสสปะ นะพระมหากัสสปะก็สืบทอดมา จนถึง ยุคต่อๆมาสืบทอดแบบลึกลับ มอบบาตรมอบจีวร มอบของสำคัญให้ตัวต่อตัวอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย ปู่ชายา ได้รับตำราของสืบทอดจากหลวงพ่อฉลาด ซึ่งท่านเก็บไว้ ท่านก็ได้รับสืบทอดมาท่านเก็บไว้มาได้สามสิบกว่าปีละ การที่จะส่งมอบให้กับใคร คนหนึ่งนะครับ มันมีมิติ ของครูโลกทิพย์ครูกายแก้วกายทิพย์เข้ามาเกี่ยวข้อง นะ ในครูบาอาจารย์สาย ของปู่ชยาก็หลวงปู่ใหญ่ พระครูโลกเทพอุดรหลวงปู่สำเร็จลุนนะครับมีตัวมีตน ท่านอยู่นครจำปาสักอยู่วัดโพเวินไซ ฝั่งแขวงจำปาสักนครจำปาสัก เป็นต้นบุรพาจารย์ในตำรามีสามเล่มที่ได้รับ เล่มหนึ่งในสำคัญ เล่มสองแล้วก็ เป็นตำราธาตุ เล่มสาม ครับทั้งหมดเนี่ยก็ ต้องเข้าการศึกษาเล่าเรียนมาอยู่ด้วย ปฏิบัติรับใช้ สามปีอยู่ที่วัด ถือผ้าขาวนุ่งขาวห่มขาวถือศีลห้าศีลแปด แล้วก็ทำงานตามที่ครูบาอาจารย์ใช้ให้ทำ เมื่อครบสามปีก็คือว่า ก็ผ่อนคลายไม่ได้อยู่ในกฎระเบียบ แต่ว่าปีนี้เป็นปีที่สี่ที่มาอยู่ เนื่องจากว่าอาจจะเป็นการมาอยู่ซ่อมอะไรบางอย่างที่ยังไม่เต็มนะครับ แต่คาดว่าปีนี้น่าจะเป็นปีสุดท้ายแหละที่จะได้เกือบสุดท้ายที่จะต้องมาอยู่แบบเต็มๆ ปีต่อไปคงจะต้องออกแสวงและออกเดินทางเพื่อสร้างความเจริญรุ่งเรืองคือสร้างฐานให้ตัวเองให้มั่นคง มีเงินมีรถมีบ้านมีที่มีสำนักเป็นของตัวเอง เพื่อสร้างอาณาจักรความยิ่งใหญ่ อันนี้ก็เอาให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ดูครับ เป็นภาพของการบรรลุวิชาโลกุตระธาตุนะครับ